สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและ
ธนิก สมุดโคจรครับ
วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวที่น่าสนใจของกรุงเทพมหานคร แน่นอนครับเรายืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ ฝั่งนู้นคือฝั่งพระนคร วันนี้เราข้ามมาฝั่งธนบุรี
นั่นก็คือ
เขตคลองสานครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นเขตอนุรักษ์เมืองเก่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อ แหล่งการค้าอาหารการกิน ศิลปะวัฒนธรรม รวบครบจบอยู่ที่เดียว เริ่มต้นกันเลยครับกับการท่องเที่ยวในวันนี้ในทริปนี้ต้องบอกว่าเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลกันก่อนนี่คือศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งแรกของประเทศไทย มีอะไรอย่างไรอยู่ข้างๆผมตรงนี้เฮียหมูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
เฮีย
ครับ
ครับ
หมูครับสวัสดีครับเล่าประวัติความเป็นมาให้เราฟังสักเล็กน้อยครับเฮียครับ
ครับ ครับ อ๋อศาลเจ้ากวนอูนี่สมัยก่อนคนจีนเข้ามาอพยพมาทางเรือแล้วมาขึ้นทางนี้ก็มาสร้างศาลที่นี่
จากประวัติความเป็นมานี่บอกว่าตั้งแต่พุทธศักราช 2279 ร่วมๆเกือบๆจะ 300 ปีแล้วคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือศาลเจ้าแห่งแรกตามความเชื่อตามคติ ซึ่งความสำคัญของศาลเจ้าแห่งนี้คุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยครับว่าผู้คนที่ให้ความเคารพศรัทธาเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
ครับ ครับ
นี่คือองค์แรกเริ่มเดิมทีเลยนะฮะมีอายุร่วมๆ300 ปีแล้ว คือทำจากไม้จันทร์ซึ่งเป็นองค์ที่เล็กที่สุดนี่เอง แต่นี่เป็นองค์ประธานในอดีตนะ ถัดไปสมัยราวๆปลายกรุงธนบุรีหรือต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะที่มาไม่แน่ชัดก็จะมีการสร้างองค์ที่2อยู่ด้านในสร้างเอาไว้ตรงนั้น
ที่ อ๋อ
หลังจากนั้นในราวแผ่นดินพระพุทธเลิศล่านภาลัยหรือว่าล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่2ก็จะมีการสร้างองค์ใหญ่มาจากเมืองจีนเหมือนกัน การที่เราจะมาไหว้เทพเจ้ากวนอูเนี่ยเพราะอะไร
ชาวบ้านแถวนี้นะฮะมาไหว้เพื่อการค้าลูกเลิกจะไปเรียนสอบเข้าก็มาขอเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวขอให้มีความสุขมีความเจริญอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็มาศรัทธามาตั้งแต่สมัยโน้นมาถึงเดี๋ยวนี้
ถ้าสายมูที่นี่เขาบอกว่าองค์เทพเจ้ากวนอูคือเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ที่ว่านี้นำมาซึ่งความเชื่อการขอเห็นองค์เจ้าพ่อกวนอูองค์นี้ไหมโฉนดที่ดินทั้งนั้นเลยทำไมครับ
สมัยนั้นช่วงนั้นมีคนเขาเดือดร้อนเรื่องที่ดินก็มาฝากไว้ให้เจ้าพ่อช่วยขายพอสำเร็จก็บอกต่อๆกันไปแล้วก็คนมาฝากเลยก็มีสำเร็จบ้าง
นี่คือสายมูความเชื่อนะใครขายที่ดินติดขัดขายยังไม่ได้นู่นนี่นั่นมาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอู
ครับ
มาดูอีกองค์หนึ่งอันนี้ขออะไรครับเฮีย
อันนี้ขอทุกอย่างแต่ขอได้อย่างเดียวอย่าขอเยอะเวลาจะขอก็
ดู
คุกเข่าแบบนี้ครับแล้วก็จับเท้านี่
นี่เป็นเทคนิคนะ จับเท้าสองข้าง
หน้าผากขีดที่ตรงนี้นะครับ
หน้าผากไว้ที่ตรงมังกรนะตรงเข็มขัดของท่าน
แล้วก็ อธิษฐานจิตนะฮะ
ฮะ
ว่าจะขออะไรอะไรให้สำเร็จ
ขออะไรขออะไรขออะไร
ห้ามบนอย่างเดียว
อย่าบน
ครับ ไม่บน
ท่านไม่ชอบการบนบาน
ไม่ต้องบน
ถ้าบนแล้วไม่สำเร็จ
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีนนะซึ่งนี่คือความสำคัญของท่านแต่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยด้านนอกเดี๋ยวผมพาคุณไปดู อีกหนึ่งเรื่องราวเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอันนี้ขออนุญาตเล่าเองคุณเคนโด
ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือสิ่งที่อยู่คู่กับองค์เทพเจ้ากวนอูนี่คือองค์ม้าเซ็กเทาด้วยความเชื่อเขาบอกว่าม้าเซ็กเทาเนี่ยไปให้รวดเร็วเพราะนั้นขอพรให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความรวดเร็วอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเสร็จแล้วก็ให้มาที่กระดิ่ง
อืม
ขอให้สำเร็จลุล่วงเร็วๆนะอย่างนี้และอีกหนึ่งความเชื่อคุณเห็นที่เท้าไหมอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกหลานบ้านไหนเนี่ยดื้อถ้าเป็นผู้ชาย
อ่า
ให้เขียนชื่อเคนโดธนิก Samudkojorn เขียนชื่อไว้
อ่า ครับ
พันพันพันเอามาคล้องเท้าหน้าถ้าเป็นผู้หญิงเคด้าทะนินี Samudkojror เด้อเท้าหลัง
แล้วที่นี่ ครับ จะหายดื้อเลย
หายดื้อทันทีนี่เห็นไหมมีผักบุ้งมีผักนานาชนิดเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะ
ครับ ครับอ๋อ
การที่จะมาไหว้ของเขาจะมีคำกล่าวบูชานะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เอาผักบุ้งเนี่ยลูบไปที่ปากให้ม้ากิน
ครับ
แล้วก็บอกว่าให้สำเร็จลุล่วงไวๆเร็วๆนะ
อ๋อ
ไวๆเร็วๆนะ
เอามาป้อนม้า ครับ
ไวๆมาม่าไม่
เออเรื่องไม่ใช่มาม่าครับ
ขอโทษ อีกหนึ่งฝั่งครับนี่ครับหลีเอี้ยเสือใจดีอีกหนึ่งสิ่งที่คนนิยมจะมาขอพร
ครับ
เรียกกันว่าเสือใจดีเสือใจดีนี่มีเรื่องราวน่าสนใจนะเขาบอกว่าคุณเห็นไหมของไหว้แทบจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเสือกินอะไร
เสือกินเนื้อ
ถูกต้องเพราะนั้นถ้าจะไหว้ต้องไหว้ด้วยเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อนู่นนี่นั่นอะไรว่าไปแต่มันจะต้องดูฤกษ์ดูยามช่วงเวลาที่เสือเปิดปากเสืออ้าปากค่อยเอามาไหว้ในช่วงเวลาเหล่านั้น
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อ
ครับ
ก็ขออะไรสำเร็จลุล่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจการงานออกล่าเหยื่อไง
ครับ ครับ
อย่างนี้คุณอยากสำเร็จลุล่วงไหม
ตอนนี้
ธุรกิจยังไม่มีธุรกิจการงาน
ยังไม่มีธุรกิจ
ไอธุรกิจที่บอกว่าคุณธุรกิจจีบสาวคุณอะไรจะจีบทุกคณะอะไร
อันนั้นแต่ไม่มี
ฮะเอาไม่ใช่ธุรกิจ
ไม่มี มีแต่ค้าขายพวกยาอะไรอย่างงี้
อ๋อ ไอจีบสาวทุกคณะเลยไม่ถือว่าเป็นธุรกิจ
ไม่ใช่ธุรกิจ
ครับครับครับ อันนี้คือแนะนำนะสายมูใครอยากที่จะมาขอพรเป็นสิริมงคลแหละผมว่านะทำให้จิตใจเรามันชุ่มชื่นเย็นฉ่ำซะก่อน
ครับ
ก่อนที่จะออกเดินทางท่องเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนมาไหว้พระขอพรมาศาลเจ้า
ที่นี่ที่เดียวขอพรได้ครบเลย
ถูกต้อง ในบริเวณใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อกวนอูครับมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมแนะนำเลยว่าคุณต้องมานี่คือร้าน My Grandparents House เป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือบ้านอากงอาม่าเดินห่างมานิดเดียวเลยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยกับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เขารักษาความเก่าแก่ของร้านแบบวินเทจเก่าๆเก๋ๆเท่ๆมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวแต่เมื่อมาถึงแล้วก็ต้องบอกว่ามีเมนูเด็ดๆด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าลองแล้วก็หารับประทานยากมากๆเลยทีเดียว อย่างอันดับแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมสั่งมานี่คือโกปีเก๊ก
ของผมเป็นเจ้าก๊วยนมเก๊กฮวย
ก๊วย ตามมาด้วยเฉาก๊วยสูตรอาม่าแบบโบราณโบราณแล้วก็ตามมาด้วยวุ้นมะพร้าวน้ำหอมตามมาด้วยช่อม่วงอันนี้ม้าห่อแตงโมปลาแห้ง
ครับ ครับ
ของหนักมาสักนิดนึงอันนี้เป็นไก่ย่างซอสน้ำปลาเริ่มมาจากนี่สิ่งที่สามารถสัมผัสได้
ครับ
โกปีเก๊กมันคือกาแฟโกปีบวกกับเก๊กก็คือเก๊กฮวยเป็นเก๊กฮวยแบบโบราณโบราณ เข้ากันดีเหมือนกันนะมันได้ความหอมหอมเก๊กฮวย
ครับ
มีความหวานของเก๊กฮวยเข้ามานิดหนึ่งในขณะเดียวกันได้ความเข้มข้นสไตล์โกปี
ครับ อ่า
เป็นแบบกาแฟโบราณ
ครับผมเก๊ก
ของคุณ
เฉาก๊วยนมเก๊กฮวยนี่เขามีที่หิ้วมาด้วยนะ
ที่หิ้วได้
เก๋ๆชื่นใจ
ขึ้นใจนะนี่หวานหวานเย็นๆมาก่อน
แซ่บไหม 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 <laughs> มันไม่เล่นด้วย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
รายการเนี่ย
ครับ
เรื่องอะไรนะ
เคนโดแซ่บ
ออกที่ไหน
YouTube ไง
ออกทั่วไป
ทั่วไป
รายการมันเป็นยังไง
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
ใช่
คุณจะมาทับอาชีพผม
ไม่ได้ทับแต่เป็นการท่องเที่ยวสไตล์ผมไง
มีขึ้นให้ดูไหม
มีนี่ครับเคนโดแซ่บ
นี่แตงโมปลาแห้ง
ความหวานแตงโมความเค็มของปลาแห้งเนี่ยตัดกัน
ม้าห่อกินกับสับปะรด
ครับ ครับ
เป็นไง อร่อย
อืม
ของกินเล่นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ คุณ
What is it
ช่อม่วง
ช่อม่วง
เป็นขนมโบราณอีกแล้ว
แต่เป็นสีฟ้านะ
ทำไมไม่สีม่วง
นั่นน่ะสิ
ชื่อช่อม่วงทำไมไม่สีม่วง
มันคืออะไรข้างในเนี่ย
คุณเคยกินพวกขนมปั้นคลิปเคยกินไหม
ไม่เคย
ถามอะไรก็ไม่เคยกินไม่เคยกิน คุณดูนี่ซะก่อนน่ารักไหม
น่ารักมันคืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็ถามจังเนี่ย มันคืออะไรมันคืออะไร
รู้สักอย่างไหมเนี่ยว่านอกจากเฉาก๊วยเนี่ยกับไก่ย่างเนี่ย
รู้จัก
ผมรู้จักอะไรอย่างอื่นไหมเนี่ยผมไม่รู้จักอะไรเลยไง
แค่นี้ คุณโตขึ้นมายังไงเนี่ย
โตขึ้นมาคุณเลี้ยงไงโตขึ้นมาคุณเลี้ยงไง
เขาจะถามว่า พ่อคุณไม่ได้สอนให้คุณเป็นได้สัมผัสอะไรเลยเหรอโอ้ตายแล้ว เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำผมให้เลยนะ 100% นะความอร่อยตอนนี้ปาเข้าไปตรงนี้ประมาณ 60% แล้วอีก 40% ที่คุณไม่พลาดตรงนี้คืออะไรรู้ไหมวิวทิวทัศน์กับบรรยากาศอีก 40% เพราะนั้น100คะแนนเต็มเลยแบบนี้เนี่ยคุณได้นั่งสัมผัสกับอาหารอร่อยๆสัมผัสกับแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหแค่นี้มันก็สุขเกินสุขแล้วครับ อ่ะนั่นไงสวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกันสักนาน
สวัสดีครับ โอ้โห ยาวนาน
ประมาณ10 ปีได้ไหมเนี่ย
กิบ ได้นะเฮียนะ
ได้นะ
10 กว่าปีละ
10 กว่าปีนะ
จริงๆก็10 กว่าปีแล้วไม่ได้เจอกันมาเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นเจ้าถิ่นย่านนี้อยู่ย่านนี้เพราะว่าตระกูลเนี่ย
ครับ ครับ
ตระกูลอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วนี่ร้านเฮียปะเนี่ย
ใช่ครับ
บริหารงานโดยเฮียเลยหรือว่าลูกๆลูกๆแล้ว
โดยรุ่นลูก
อยู่ไหมเนี่ยลูกๆอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้รุ่นลูกแล้วรุ่นลูกแล้ว generation รุ่นนี้เราทำอะไรหน้าที่เรา
ก็ช่วยบริหารงานทั่วไปค่ะ ก็ช่วยดูร้านกาแฟ แล้วก็ช่วยดูส่วนของเก๋งจีนทั้งวันฮะ ก็จะรับเป็นทัวร์ทัวร์คือมาทานข้าวที่นี่แล้วก็ดูเก๋งจีน
ต้องเข้าไปดูแล้วล่ะเพราะว่าอันนี้มันถือว่าเป็นไฮไลท์ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องเข้าไปชมเลยกับอาหารคอนเซ็ปต์ร้านมันเป็นยังไง
ก็ตามชื่อเลยค่ะบ้านอากงอาม่าก็คือว่าเราก็พยายามที่จะถ่ายทอด cuisine ที่เราอ่ะเคยทานสมัยเด็กกับตัวบ้านที่เป็นวัฒนธรรมแบบไทยกับจีน ก็คือผสมผสานให้ออกมาเป็น cuisine ที่เป็นไทยจีน
ผมเรียกคำว่าเป็นอาหารรสมือแม่อย่างนี้ได้ไหมความหมายประมาณนั้นได้เนาะ
ได้ได้ค่ะใช่
ก็คือที่เราแบบเราจำความได้สมัยก่อนตอนเด็กๆเรากินอะไรเอามาถ่ายทอดใช่
เอามาถ่ายทอดให้คนอื่นได้กิน
ใช่
เอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับคุณพิมพ์
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
แต่เดี๋ยวขอยืมตัวคุณพ่อไว้ก่อนนะเพราะเมื่อกี้คุณพิมพ์พูดถึงประเด็นน่าสนใจแล้ว
ครับ
ค่ะ
เก๋งจีน
เชิญเลยครับ
ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย
ที่นี่คือโรงน้ำปลาทั่งง่วนฮะในสมัยดั้งเดิมเนี่ยบ้านหลังนี้อยู่ติดริมแม่น้ำคุณปู่ผมเนี่ยมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ตอน 2460 เพื่อมาทำน้ำปลาขายแล้วเราก็อยู่ต่อเรื่อยๆกันมาแต่สภาพการค้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตอนนี้ก็ต้องโรงงานก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดที่นี่ก็เลยเก็บรักษาไว้เพื่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อการศึกษาเพราะว่าการบูรณะเนี่ยเราบูรณะในรูปแบบของเดิมที่เป็นต้นกำเนิดเขาก่อนหน้านี้เนี่ยบ้านหลังนี้ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าสร้าง 2,360 ประมาณปลายรัชกาลที่ 2 ต้องบอกว่าการบูรณะนี่2 ปี 10 เดือนนี่ไม่ต้องไปไหนเลยนะอยู่ที่นี่ทุกวันอย่างระเบียงเนี่ยใช้เวลาถอดสลักออกเนี่ยวันครึ่งเหมือนอย่างตรงฝาผนังอันนี้คือทางอาจารย์คณะอาจารย์เนี่ยขอให้เปิดตั้งใจเปิดเปลือยเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมาศึกษาวิธีการเรียงอิฐของคนโบราณและคุณภาพอิฐของโบราณว่ามันอยู่ได้ยังไง 200 ปีโดยที่ว่ามันไม่เปื่อยแม้แต่หลังคาเนี่ยที่เห็นตรงนี้เป็นหลังคากระเบื้องกาบกล้วยเนี่ยเขาต้องซ้อน2ชั้นเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีร่องกันน้ำฉะนั้นถ้าช่างคนที่จะซ่อมเนี่ยเรียงไม่เป็นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะไหลย้อนเข้าทันที
เรียนรู้ เข้าทันที
ก็ด้านล่างนี้ก็มีอยู่3ห้องนะครับด้านนี้ก็เป็นห้องนอนกับห้องทำงานของอากงในห้องนี้ก็จะมีที่สำคัญก็คือคานหามซึ่งเป็นของเจ้าของเก่าของบ้านหลังนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาให้ความเห็นว่าคานหามอันนี้น่าจะเป็นของพระราชทานสมัยรัชกาลที่ 3ครับ
สำหรับผมนะ ผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์
ครับ
ผมตื่นตาตื่นใจที่สุดตัวผมอะไม่เคยเห็นในที่เอกชนเอางี้ดีกว่า
ครับครับ
เนี่ยผมให้ The best สุดยอดอันนี้มันติดบ้านมาเพราะบ้านหลังเนี้ยการสร้างได้แบบเนี้ยคงไม่ใช่บ้านคนธรรมดา
เก่าครับ
1. อยู่ริมแม่น้ำ
ครับ
2. สร้างขึ้นนี่คือเส้นทางค้าขายก่อนที่จะเข้าถึงพระนครชั้นในและอย่าลืมว่าล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ท่านทรงโปรดในเรื่องของการค้าขายตรงเนี้ยเป็นย่านการค้า
ค้าขาย ใช่ครับ
แล้วบุคคลมาสร้างบ้านตรงย่านการค้าได้บ้านใหญ่แบบนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
ส่วนห้องกลางเนี่ยเป็นห้องโถงห้องใหญ่เนี่ยสำหรับเวลารวมญาติพี่น้องเวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็มารวมทำอยู่ในห้องนี้ครับ
อดีตมันไม่ได้เตี้ยแบบนี้ถูกต้องไหม
ใช่
อดีตมันจะสูงโปร่งแบบบ้านโบราณ
ครับงานครับ
แต่เนื่องจากว่าการเวลาผ่านมาแล้วนี่คือการบูรณะซ่อมแซมเพราะนั้นเราก็ต้องดีดขึ้นมามองมาข้างบนดูคานบ้านนี่เป็นไม้ทั้งต้น
มาไป ครับ เป็นไม้วางพาดยาวอย่างนี้ท่อนละ6 เมตร6 เมตร
ด้วยความเคารพนี่คืออากงเจ้าของบ้านตัวจริงท่านหล่อเลยนะ
ครับ กงครับ รูปนี้ถ่ายที่ฉายาจิตรกร1968ส่วนห้องเนี่ยเป็นห้องเก็บของปัจจุบันเนี่ยเก็บพวกอุปกรณ์ทำน้ำปลาเก่าๆสมัยก่อนเนี่ยห้องเนี่ยไปเก็บไหน้ำปลาคือน้ำปลาไหเนี่ยมาจากราชบุรีสมัยก่อนมาทางเรือก็มาขึ้นที่นี่แล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้พอจะขายก็เอามาบรรจุแล้วก็ส่งขายแบรนด์แรกนี่เป็นตาไก่อย่างตาไก่เนี่ยหมายถึงความขยันขันแข็งตาตะเกียงเนี่ยก็คือการให้แสงสว่างให้อะไรต่อชีวิตอะไรพวกนี้สามห่วงอันนี้ก็คือความสามัคคี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังเป็นทั่งม้วนฮะอยู่
ครับ
ผมแนะนำไว้อย่างหนึ่งนะใครที่อยากจะมาเป็นหมู่คณะศึกษาดูงานใครที่อยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมแบบโบราณโบราณ
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าสามารถมาติดต่อที่นี่ได้
ครับ
มาโคจรกันต่อครับกับเรื่องราวการท่องเที่ยวและการสัมผัสวิถีในย่านคลองสานซึ่งการเดินทางมาสัมผัสในครั้งนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเฮียเซียประธานชุมชนสวนสมเด็จย่าที่จะพาเราเดินทางท่องเที่ยวกันอีกด้วยล่ะครับ กับชุมชนของเราเราเรียกชุมชนตรงนี้ว่า
สวนสมเด็จย่าครับชุมชนนี้เขามีผูกพันกับอุทยานใช้ชื่ออุทยานมาตั้งเป็นชื่อชุมชน
อุทยานที่ว่านี้นี่คืออุทยาน
อุทยานสมเด็จย่าครับ
ครับทำไมถึงตรงนี้เรียกว่าอุทยานสมเด็จย่า
ก็คือพระบาทสมเด็จร.9นะครับระลึกถึงมารดาท่านเลยจะสร้างเป็นอุทยาน
เพื่อถวายให้กับสมเด็จย่า
ใช่ครับผมคือท่านเกิดอย่างแรกนี้ครับ
เป็นพื้นที่นิวาสถานของสมเด็จย่าอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทุกๆคนเช่นเดียวกันอ่ะต่อไปเลยดีกว่า
นี่คือมัสยิดกัวตินนะครับ
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
ครับเป็นมัสยิดที่เก่าแก่มาก
คุณผู้ชมครับและขณะนี้พาคุณผู้ชมเข้ามาภายในมัสยิดกูวะติลอิสลามเป็นที่เรียบร้อยครับประวัติความเป็นมาของ สุเหร่าตึกแดงเป็นยังไงฮะ
เริ่มต้นนะครับทางชุมชนเนี่ยนะครับมี มุสลิมนะครับมาจากคือต้นตระกูลนานาเข้ามาก็คือท่านมาทำหน้าที่เป็นข้าราชการเป็นล่ามให้กับองค์ในหลวงรัชกาลที่ 3 ซึ่งก็ได้รับความไว้วางใจจากในสำนักพระราชวังได้มอบพระคลังสินค้าที่เราเรียกว่าตึกแดงด้านหน้าเนี่ยนะครับให้ทำพิธีกรรมด้านศาสนาก่อนจึงเป็นมัสยิดหลังแรกแต่ต่อมาพอชุมชนได้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นพระคลังสินค้ามันไม่เพียงพอต่อการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็ให้ต้นตระกูลนานาเป็นผู้ที่ทำการก่อสร้างมัสยิดแห่งนี้นำช่างจากที่ประเทศอินเดียด้วยช่างจากประเทศไทยก็ตามนะครับแล้วก็นำแบบจากที่รัฐสุรัตรัฐคุชราชประเทศอินเดียเนี่ยนะครับเข้ามาทำมัสยิดแห่งนี้ซึ่งได้เหมือนกันกับที่ประเทศอินเดียเลยซึ่งในการตกแต่งเท่านั้นเองที่เราอาจจะมีในเรื่องของรัศมีที่ตรงโดมนะครับโดยรัศมีอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของรัศมีของในหลวงรัชกาลที่3โคมแชนเดเลียนก็ตามก็พระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่5รวมถึงโคมตราด้านหน้ามัสยิดก็ตามก็จากพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่5
ก็ต้องบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะของล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ใช่ครับ
3 ที่ทรงพระราชทานเล็งเห็นเลยว่าความสำคัญของชาวไทยมุสลิม
ครับผม ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยมีความสำคัญแบบไหนไหนๆมาถึงเราได้รับทราบประวัติความเป็นมาของมัสยิดหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแต่สิ่งที่บอกว่าสร้างมัสยิดหลังนี้ขึ้นมาได้การค้าขายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้นบอกว่ายังมีสินค้าที่ว่านี้อยู่
ครับผม ครับ มีครับผม
ขออนุญาตเยี่ยมชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผมยินดีครับผม
ไป งั้นเราไปเยี่ยมชมกันนิดนึงครับไป
ครับผมได้ครับท่านอาจารย์
และนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของมัสยิดกูวะติลอิสลามแห่งนี้ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในย่านนี้รวมถึงเรื่องราวของวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวล่ะครับและที่นี่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆที่ผมกับคุณเคนโดภูมิใจนำเสนอเลยทีเดียวล่ะครับ
ผมขออนุญาตนำเสนอในจุดตรงนี้นะครับโดยให้ท่านอาจารย์บาอุดดินยาพรนะครับท่านเป็นผู้ช่วยของอิหมัมนะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยเรียกว่าเชิงผ้าเยระบับครับใช้สำหรับตำรวจหลวงรักษาพระองค์นะครับ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับอันแรกนี้เลยครับ
นี่
ฮะ
อ่ะ เป็นไงล่ะคุณผู้ชมนี่ของจริงของแบบยุคนั้นสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3 อ่ะ
ฮะ ครับ ครับ ประมาณ ครับผม
ต่อไปครับ
ต่อไปอันนี้เรียกว่าแถบเหรียญครับ อันนี้นำมาจากประเทศฝรั่งเศสครับ เป็นแถบเหรียญที่ไว้ติดที่เสื้อติดอะไรเงี้ยครับ
ติดเครื่องราชต่างๆ
หรือว่า
ครับ
นานาตราอันนี้หลังจากมีธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เครื่องราชใช่ครับผม ใช่ครับอันนี้
ใช่ต่อไปครับ อันที่3เรียกว่าแถบกระบี่ครับ ใช้สำหรับทหารอากาศครับ อันนี้แถบลาดประคตครับสำหรับทหารบก อันนี้เรียกแถบมาเลเซียครับ ใช้ในประเทศมาเลเซีย ต่อไปจะเป็นแหล่งเงินแหล่งทองครับ ใช้สำหรับทำพวกละครต่างๆ พวกหุ่นละครเล็กโขน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เครื่องละครเครื่องโขน
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ชุดแต่งกายที่มันเป็นทองทองอะไรขึ้นมา
ใช่
ครับ
แบบนี้
ครับ
ผม
ครับ
อันนี้จะเป็นเชือกเกลียวดิ้นเงินดิ้นทองครับ ใช้สำหรับพวก ข้าราชการตำรวจใช้กัน
เราเจอแต่ดิ้นทองนี่คือดิ้นเงิน
ดิ้นเงิน
เนี่ยสีเงินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เรียกดิ้นข้อครับ ใช้ชุดทั่วๆไปครับ
ดูการ ทำเกลียวของเขานะครับซึ่งสมัยนี้ใช้เครื่องยังไม่ได้เท่านี้
ต่อไป2อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าดิ้นโป่งกับดิ้นมันครับ
เราใช้ในการที่จะปักบนตราต่างๆนะครับแล้วก็หนังสือนะครับหรือว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ และสุดท้ายนี่ก็คือลูกไม้ดิ้นเงินครับ
ก็อันนี้อาจจะเป็นใน
โบราณ
ชนชั้นในพระราชวังพระตามชั้นสูงนะครับแล้วก็ชุดไทยโบราณครับผมก็จะใช้ตัวนี้เสริม
ชั้นสูง
ครับ
ใช่
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดเลยที่คุณจะเข้ามาสัมผัสเรียนรู้ที่นี่คือมัสยิดอูวาติลอิสลามนั่นเองวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับย่านคลองสานที่เราได้พาคุณผู้ชมโคจรมาในวันนี้ย่านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์วิถีชีวิตศาสนาผู้คนอาชีพและความเชื่อย่านที่ผมเรียกว่าพหุวัฒนธรรมยังคงมีมนต์เสน่ห์ผสมผสานเข้าหากันได้อย่างลงตัวสำหรับการโคจรในวันนี้พวกเราเข้าใจเลยทีเดียวครับว่าคลองสานคือแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยจริงๆครับและผมเชื่อเหลือเกินครับว่าสถานที่แห่งนี้ยังคงมีมนต์เสน่ห์มากมายที่ซุกซ่อนตัวอยู่ให้คุณผู้ชมได้ลองไปสัมผัสกันดูสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่ย่านคลองสานแห่งนี้รับรองว่ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเพียบเลยทีเดียวครับและสุดท้ายนี้อย่าลืมมาร่วมท่องเที่ยวตามรอยสมุดโคจรไปด้วยกันนะครับ